เงินหมด เอามาใส่เนี่ย เอามาใส่นี่เป็นหยัง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่เป็นถุง
เชฟ
ว่า
เครื่องปรุงอีหยังเบิดก็บอกแหน่เด้อ มีหยังเบิดบ่
เบิ่งก่อน กระเทียม พริก ผงชูรส น้ำปลา เงินหมด เอามาใส่เนี่ย เอามาใส่นี่เป็นหยัง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่เป็นถุง
ปีนพันล้าน
บ่มีเสียเงินไหม คนมันเดี๋ยวมันในดอกเอาเสียเงิน
เฮ็ดหยังกินล่ะหั่นน่ะ
ทอดไก่สมุนไพร
ให้เบิ่งดู ทอดไก่ อื้อหือ ป๊าด คือเป็นตาแซ่บเลย
คนครับ
เอ้า ปีนออกมาหยัง ถุงผ้าน่ะ
ไอ้คนเบิ่งว่าบ่มีเงิน แต่หามาใส่นี่เป็นหยัง
พี่น้อง เชฟเราประชดประชัน ถุงผ้าปีนเบิด เอาอีหยังนี่ ตำหยังนี่
เทียม เทียม
เอาไปใส่ทอดผัดนั่นบ่
แม่น
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับเชฟแซมเด้อจ้ะเด้อ